สวัสดีครับพี่น้องชาว creator ชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบในการปลูกต้นไม้นะฮะและงานบอนไซในคลิปนี้นะฮะผมจะนำเสนอ บ้านสวนบัวแก้วครับนะฮะซึ่งคุณพี่ปราโมทนะฮะเขาทำเอง นะฮะอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่ซอยสุขใจ 15นะแขวงคลองสามวาตะวันออกเขตคลองสามวา จังหวัดกรุงเทพมหานครอยู่ในกรุงเทพมหานครนี้เองพูดง่ายๆคือนิมิตรใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าสวนนี้มีของดีและผลไม้แปลกมีอะไรบ้างตามพี่ประโมทไปดูครับ
เจ้าของสวนครับคุณชาตรีเตี้ยสวนแก้วครับหรือเรียกชื่อกันง่ายๆว่าพี่โมดสวนบัวแก้วนั่นเองครับ ท่านเป็นเกษตรกรต้นแบบเลยทีเดียวนะครับประสบการณ์ของท่านนั้นนะฮะได้ไปศึกษาดูงานฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นถึง2รอบแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆบุคลิกของท่านเป็นคนที่มีอารมณ์ดีครับมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในการทำงานกระฉับกระเฉงนะครับสมแล้วที่ประสบความสำเร็จในงานด้านนี้ ไปดูกันครับสวนของท่าน มีไม้แปลกและไม้ที่น่าจะนำไปสร้างงานสร้างอาชีพได้ นะครับไม้ชนิดแรกที่ผมจะแนะนำ คือมะกอกอินโดหรือผมจะเรียกว่ามะกอกยักษ์ครับไปชมกันเลยครับ
นี่เป็นพวงเลยครับ
อีกหน่อยนึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่
โอ้โหรวมกันเลย โอ้โห ดูนะครับเนี่ยนะดูครับ เนี่ยลูกขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ไปปอกออกมาโอ้โห นะเอาไปทำเป็นผลไม้รสชาติกรอบ เปรี้ยวนิดๆนะครับคือข้อสำคัญจุดเด่นของพันธุ์นี้ก็คือเขามีลักษณะที่เป็น เนื้อมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเนื้อเยอะอันนี้คือแกนของเขา
เนื้อเยอะเนื้อเยอะนี่แกนมันนะฮะ ดูแกนนะครับ เนื้อมากนะครับนี่ก็คือจุดเด่นของมะกอกพันธุ์อินโด ดูมะกอกไทยนะครับมะกอกเรา พันธุ์ทั่วไปนะครับประมาณนี้ที่เขาขาย ตามท้องตลาดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับมะกอก นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับมะกอกพันธุ์อินโดนีเซีย ใช่ไหมครับพันธุ์อินโดเอาดูนะครับ โอเคนะครับโอ้โห เนี่ยเปรียบเทียบไม่เห็นเลยครับชัดเจน นะครับ ดูสิครับ โอ้โหชัดเจนนะครับ มะกอกกลุ่มนี้นะฮะจะ 4-5 ลูก ยังไม่เท่าลูกเดียว นะครับชัดเจนเลยนะครับ ที่สวนบัวแก้ว
เนี่ยบางแดงสนใจเลยอ่ะ
ลูกใหญ่นะครับ
เอา
เอาปอกไปเลย
เสียงต้องเจ๊บอกแล้วให้อาจารย์ถ่ายไง
ปอกไปเลยปอกไปเลย
โอ้มือสกปรกว่ะ
ไม่ใช่โอ้โห
เนี่ย
แหม
เนื้อทั้งนั้นอาจารย์
เนี่ยครับโหต้องชิมนะมะกอกอินโด
เสียง
กรอบ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเพิ่งเจอ
อาจารย์เอา
เนื้อเยอะ ไม่มีขนขนน้อย
หัวปีป่ะกินหัวปีป่ะ
ไหน เอาครบดิ
เนี่ยเยอะ เจ็บเลยไง
เรียนมาทีไรเก็บกันทุกทีอะค่ะ
หัวปี
ฮะเป็นไงสู้ของไทยได้ไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดกว่า
ดูสิเม็ดนิดเดียวอ่ะเม็ดนิดหมดอ่ะ
เดี๋ยวขอไปก่อน
ทำพันไม่ได้
ทำพันไม่ได้นี่
ต้องภาพจริงอย่างเดียว
นี่เด่นเลย ต้องทาบกิ่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ขายกิ่งเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ขายอยู่500ครับ
500นะครับ ออเดอร์ได้เลยทีนี้
เนี่ยดูสิมีแต่เนื้อทั้งนั้น
อาจารย์ถ่ายให้ดูนี่อาจารย์
นี่
เดี๋ยวเรากำมือจับลูกนี้ดูเดี๋ยวจะได้รู้ นี่
กิ่งละ500ครับ แต่ว่ารสชาตินี่สุดยอดเลยพี่เย็น อร่อยมากเลยอร่อยไหม อร่อยครับอร่อยอร่อยพูดไม่ได้นะครับ
ท่านตอบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แป๊บนึง
เอา1 2 3สอยเลยครับสอยให้เห็นสดๆเลยครับเนี่ย ต้อง
พอออกคลิปแล้วพี่โมดรับรอง
เนี่ยมะกอก อินโดนะครับ
รับรอง
สวนบัวแก้วครับ
อันนี้
สวนบัวแก้วนะกิ่งละ500 บาทนะครับกิ่ง
ไม่ทัน
พัน500 บาท
ก็ผลิตไม่ทัน
สนใจนะครับเบอร์เดี๋ยวจะไว้ใต้คลิป
สั่งจองได้เลย
สุดยอดเลยครับเดี๋ยวโอ้โห
กรอบอร่อย
อร่อยมากครับทำเป็น ผลไม้นะผลไม้
ใช่
สดหรือจะกิ่งนะครับกิ่งพันธุ์ท่านต้องการไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ
เนี่ยติดหมดแล้วเรายังไม่ได้นั่น
หวาน
นี่อาจารย์ดูฟัง
ต้นนี้อยู่สูงอยู่ประมาณ15 เมตรครับ
เนี่ยอาจารย์ดูมันดกอ่ะเห็นป่ะ
ดกมากครับ
อาจารย์เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นอยู่ครับดกมากเลยครับ
มีหลายลูกหลาย
นะฮะ
ไซส์
มันจะเป็นลูกโตลูกเล็กมั่งนะฮะแต่ว่าออกลูกเป็นไงฮะปีละ
ตลอดทั้งปีครับ
ออกทั้งปี
ออกทั้งปีนะฮะมันเป็นมะกอกทวายเลยครับแบบเนี้ย ต้นนี้สูงปลูกมากี่ปีครับ
ต้นนี้ปลูกมา5 ปีแล้วครับ
5 ปีสูง15 เมตรโดยประมาณนะครับ
ถ้าต้นมะม่วงอะครับ
เข้าต้นมะม่วงคือ15เป็นทรงพุ่มขนาดกลาง เป็นไม้พุ่มขนาดกลางครับ แต่ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยเหมาะในการที่จะนำไปทำเป็นจำหน่ายเป็นผลไม้ครับรสชาติจะออก เปรี้ยวนิดๆนะฮะ ไม่เปรี้ยวมากครับกรอบ แต่ข้อสำคัญคือเนื้อเขาได้มากเลย
โอ้ทั้งพวงเลยเหรอ
เอาโฆษณาหน่อยดิ
โอ้โห
เอากับต้นเลย
โอ้โหนี่ เป็นพวงเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนอาจารย์
นี่อีกหน่อยนึง
เอาไปผสม
โอเค
เดี๋ยวนะ
นี่
โอ้โหรวมกันเลย โอ้โห ดูนะครับเนี่ยนะดูครับ เนี่ยลูกขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ไปปอกออกมาโอ้โห นะเอาไปทำเป็นผลไม้รสชาติกรอบ เปรี้ยวนิดๆนะครับคือข้อสำคัญจุดเด่นของพันธุ์นี้ก็คือ
พี่ระวัง
เขามีลักษณะที่เป็น เนื้อมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเนื้อเยอะอันนี้คือแกนของเขา
เนื้อเยอะเนื้อเยอะนี่แกนมันนะฮะ ดูแกนนะครับ
แกนไป
เนื้อมากนะครับนี่ก็คือจุดเด่นของมะกอกพันธุ์อินโด
ตัวขาจน
นะครับกิ่งพันธุ์มีที่นี่นะฮะ สุดยอดเลย
สำหรับท่านที่ต้องการสร้างอาชีพสร้างรายได้จะนำไปปลูกไปขยายพันธุ์ต่อนะฮะก็ติดต่อทางสวนได้เลย ผมกล้าท้าประลองเลยนะครับว่า ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์ไปปลูกครับต้องชิมก่อนนะฮะชิมกับต้นเลย นะครับรับรองจะติดใจในรสชาติมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ เมืองไทยพอมาปลูกแล้วจะด้วยดินอุดมสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับ นะฮะต้องลองพิสูจน์ดู นอกจากนั้นนะครับยังมีไม้แปลกชนิดอื่นอีกไปดูกันครับมะม่วง ออกลูกได้ตั้งแต่ปลูกในกระถางเล็กๆแล้วครับ1 คืบเท่านั้นครับ
เอาไปดูกันครับว่ามะม่วง ไม้แปลกนะครับในกระถางก็ออกลูกเต็มเลย
เราไม่ได้ฉีดยามันไม่นี่มันลงเชื่อ
โอ้โหนี่ อันนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ใช่
กลุ่มนี้นะครับ
เนี่ยดูที่ในกระถางขนาดนี้มันออกลูก
ได้ เราต้องเล่นไม้แก่น
นะมีนะครับเนี่ยโอ้โห
สูงแค่คืบเดียวอ่ะ มีม่วงพันไหนออกมั่งอ่ะ
โอ้โหนี่มะม่วงออกลูกแล้วครับเป็น นะครับ3 ฤดูเบาครับ
ก็เท่ากับมะม่วงเบา
1 คืบ ออกลูกแล้วครับ1 คืบติดลูกแล้วนะฮะ โอ้โห นะครับ
อะไรที่เอาไปดัดได้
เป็นไม้ที่เป็นจุดเด่นนะครับ ลักษณะของเขาคือออกลูกได้ออกลูกบนกระถางได้เลยครับเป็นการทาบกิ่ง ลำต้นก็ ต้นตอแข็งแรง นะครับ สุดยอดเลยครับ มีเยอะครับออเดอร์ได้เลย กิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็แล้วแต่ไซส์อาจารย์
อ๋อมาดู
ไซส์
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีนะฮะเดี๋ยวติดต่อมาได้เลยติดต่อทางสวนแล้วกันนะครับ
เท่าไหร่
อ๋อตั้งแต่150ขึ้นนะครับเล็ก เริ่มต้นที่150 บาทนะครับถ้ากิ่งใหญ่ก็อีกราคาหนึ่ง
ไม่ใส่ก็กระถางก็เป็น
สวยครับ
มีที่ไหนที่ออกลูกต้นคืบขนาดนี้
ออกลูกแล้วครับ โอ้โหแก้วครับ
บอกว่าต้นนู้นสวย
โหดอกแก้วบานสะพรั่งเต็มสวนเลยครับ พี่ประโมทอันนี้มันแก้วอะไรครับ
เจ้าวงดวงใจครับ
พวงดวงใจ โอ้โหเข้ามานี่กลิ่นหอมเลยนะครับ ทั้งหมดเลยพวงดวงใจ ปลูกลงดินนะครับเป็นตอสวยด้วย
เป็นแม่พันธุ์อันเนี้ยกิ่งตอนขาย500ฝากกระถาง
ฝั่งนี้เป็น500ต่อกระถาง มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมเนี่ยถึง สวยขนาดนี้
ถ้าจำนวนนะคะ ถ้าจำนวนที่นี่เยอะ
ที่นี่เยอะครับรับออเดอร์ได้นะฮะ
จะสร้างให้เป็น1,000 2,000กระถางว่าอมตะดิ
นะครับโหพี่เขาขยันมากเลยครับ ไม่ขยันครับสร้างภูเขาได้เป็นลูกครับตรงนี้
ใบแบบไหน
แก้วแคะ
ใบแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะ
นี่แก้วแคะพวงเงินทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
นี่นะครับนี่แก้วแคะพวงเงินนะครับ
ดอกหอมดอก
แล้วกลุ่มนี้คือพวงเงินเหมือนกัน
มันมีพวงเงินกับพวงทอง
อันนี้พวงทองเหรอ
ผมไม่แน่ใจอะเพราะว่าต้นที่เอามาให้ตอนลงแรกอะ เพราะว่าสีมันจะต่างกันเนี่ยครับยอดมันจะ
อ๋อสีต่างกันนะครับ
อันนี้จะออกสีทอง
สวยมากครับมีพื้นที่ อ๋อเข้าใจแล้วครับที่นี่ดินเขาเป็นทองคำปลูกบนที่ดินทองคำมันก็เลยออกเป็นทองแล้วครับ อันนี้เป็นส้มโอ
2 ปีลูกใหญ่มากข้างในสีแดง
ส้ม โอแด
โรตี
งโรตีครับเอาขอดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ยปลูก2 ปี ให้ผลผลิตแล้ว
2 ปีให้ผลผลิตแล้วต้นนี้มีต้นพันธุ์จำหน่ายไหมครับ
มีครับมีครับเสียบยอดจำหน่าย
ต้นละประมาณ
ต้นละ100
ต้นละ100เองครับ ก็เริ่มต้นสับปะรดฉีกตา จากไต้หวันครับ นะครับ โหปลูกไว้เยอะเลยครับ เดี๋ยวต้องไปดูลูกครับ
ลูกอยู่ด้านโน้นแล้วลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ สับปะรดฉีกตา อันนี้ยังไม่ได้ที่เนาะกำลัง
ยังค่ะยัง
นี่ฮะลูกสับปะรด สับปะรดฉีกตา นะครับห่อไว้อยู่นะครับอันนี้เปิดแล้ว กันแมลง เนี่ยกระถางเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวถ้า
ถางเล็กๆอ่ะเริ่มต้น
ติดลูกก็น่าจะเป็นร้อยอะครับ
นะครับถ้ามีติดลูกก็เป็นร้อย เนี่ยดินชายคลองนะฮะดินชายคลอง ดินชายคลองดินเค็มด้วย
สับปะรดชอบว่าดีเร็วๆไง
อ๋อถ้าอ๋อดินแบบนี้ดีฮะดินเร็วๆที่เขาไม่เอาทำอะไรเนี่ยฮะ ไอใช้ พลาสติก ไวนิลนะฮะปูไว้ นะครับไม่เพื่อที่จะไม่ต้องฉีดยาหญ้า ก็เป็นเทคนิคนะครับ สวนมะม่วงครับแต่ว่าผสมผสาน
อันนี้สวนมะม่วงเพื่อการขยายพันธุ์เพื่อทำมะม่วง3สายพันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้
อันนี้พริกนะฮะขึ้นกับมะม่วงเลย
กึ่งอาศัยซึ่งกันและกันเป็นพืชที่กึ่งอาศัยซึ่งกันและกัน
โอ้โห ดูนะฮะ
7 วันเก็บทีครึ่งกิโลครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ
แล้วไม่มีเป็นโรค
ไม่มีเป็นโรคเพราะว่าอากาศดีครับอากาศดีมากๆ
ถ้า ผ่านกระเพาะ นก มันก็แปลก
เขา นกมาฝากไว้
นกมาฝากไว้ครับ
ทนมากเลยครับเนี่ย แล้วก็ออกลูกดกมากเลย
ดกมากแล้วไม่เป็นโรค
นะครับแล้วที่นี่นะฮะจุดเด่นก็คือภูมิอากาศภูมิเทศดีครับดูมะม่วงเขาแตกยอด
ฉีดยา
แล้วก็ทำเป็นต้นพันธุ์หมดเลยครับแล้วก็ทาบกิ่ง
ทำมะม่วง 3สายพันธุ์ในต้นเดียวกัน
นะจำหน่าย นะครับ อ๋อทำแบบ3สายพันธุ์ในต้นเดียวก็ทำให้ได้นะครับออเดอร์ได้ออเดอร์มาได้เลย นะครับมะม่วงมีทุกสายพันธุ์ นะครับ
เนี่ยเป็นออกร่องไม้เทียนที่ทำอยู่
ตรงนี้ก็มี มะม่วงทั้งนั้นเลยนะต้นพันธุ์นะครับทำ3สายพันธุ์ได้ แล้วก็ผสมผสานฝั่งโน้นเป็นขนุนครับ มีบ่อน้ำบ่อปลา นะครับมะพร้าวขนุน
มะพร้าวกับขนุนน่ะเป็นพืชอาศัย
ไม้ดอกไม้ประดับ
ซึ่งกันและกันได้เพราะว่าถ้าปลูกมะม่วงแซมมะพร้าวมันไม่ได้
ปลูกมะม่วงนี่แซมมะพร้าวไม่ได้นะครับ
เพราะว่า มะม่วงออกลูกปลายยอดแต่ขนุนออกลูกโคนต้นมันเป็นพืชกึ่งอาศัยซึ่งกันและกัน
อ๋อ
ที่มันอยู่ร่วมกันได้
มะพร้าวนี่ อ๋อเข้าใจต้องให้ออกลูกคนละส่วน
ใช่
นะครับเคล็ดลับนะครับเป็นเทคนิคค้นพบด้วยตัวเองประสบการณ์ก็คือ ถ้ามะม่วงมาปลูกนี้มันออกลอกข้าง
ข้างบนยอดข้างบนการจัดการมันจะยากแต่มาไอ้ขนุนมันออกลูกโคนต้น
ออกลูกข้างบน ครับ ครับ
มันกึ่งอาศัยกับไอ้นี่ได้มะพร้าวได้
ครับผม โอเคเลยครับมาเจอที่สวนนี้นะฮะได้เทคนิคนะครับ
โอ้โห ยังเที่ยวไม่หมดเลยนะครับ ยังมีพืชอีกหลายชนิดที่ยังไม่แนะนำนะครับ อย่างเช่นขนุนที่อร่อยมากๆเลยก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมและเยี่ยมชิมกันได้นะครับ ท่านที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็แวะเวียนมาที่สวนบัวแก้ว นะครับ ใกล้ๆมีนบุรีนี่เองครับ เลยมีนบุรีมาตรงถนนนิมิตรใหม่นะครับ เขตคลองสามวานะครับ พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ